สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าวันนี้ก็นำมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นมีดที่เก่าสวยนะครับ แล้วก็เป็นทรงยาวปลดมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ สองเล่มนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจาก เล่มนี้ก่อนนะครับ เล่มใหญ่ก่อน เล่มนี้ก็ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้เก่าแก่สวยงามมากๆเลยครับ รัดด้วย เชือกนะครับ เชือกตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ฝักเขาก็เช่นกัน แล้วตรงฝักก็จะมี หวายนะครับ หวายรัดไว้แบบ ตั้งแต่สมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วเลยนะครับ อยู่เส้นหนึ่ง เก่าสวยมากที่เหลือก็จะเป็นเชือกนะครับ ก็เป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่งดงามมาก ด้ามไม้ฝักไม้เก่าแก่สวยงาม มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ กันเขาจะเป็นไม้ไปเลยนะครับ ส่วนเดียวกับฝักเลย ลายสีมาเปลวเพลิงครับ มีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่เจ็ดนิ้ว มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ มีหลวงพ่อรุ่งมีทั้งตะกรุดแล้วก็ไม่มีตะกรุดนะครับ ตะกรุดก็พบได้ตั้งแต่หนึ่งดอกสามดอกหกดอกเก้าดอกเป็นต้นนะครับ ห้าดอกก็มีเจ็ดดอกก็มีนะครับ แล้วแต่ ทรงยาวใบเรียวนะครับ ทรงแบบนี้เขาเรียกว่าทรงปลาหลด ทรงยาวๆเรียวๆนะครับ เก่าแก่สวยงามมาก เหล็กสวยออกสีขาวๆ ใครชื่นชอบนะครับ ทรงยาวๆปลาหลดแบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ แห้งมากแน่นมากมีดไม่มีโยกคอนเลยครับ เก่าแก่สวยงามมากเลย สวยงามนะครับ ทรงปลดเรียวยาว หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลพุทธคุณดีเหมือนหลวงพ่อเดิมเลยครับ มีดท่านรู้สึกว่าจะเก่ากว่าด้วยนะครับ เพราะว่าทำเริ่มทำมีดก่อนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ใช้แทนกันได้เลยใครที่ หามีดหลวงพ่อเดิมไม่ได้ก็ลองเปิดใจนะครับ ให้กับมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ รับประกันเลยว่า พุทธคุณดีเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์มาพูดคุยกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ผมทิ้งไว้หมดแล้ว เก่าสวยมากเลยครับเล่มนี้ ทรงปลดเรียวยาวนะครับ ตะกรุดหนึ่งดอกเป็นทองแดงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทองแดงหรือเป็นนาคนะครับทุกคน แต่สวยงามนะครับ อ่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นทองแดงเนาะ ใครชื่นชอบนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ ร้อยปีที่แล้วเป็นยังไง ทุกวันนี้ก็คงยังเป็นอย่างนั้นนะครับ เล่มนี้เลยครับ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลทรงปลดนะครับ สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง อีกเล่มหนึ่งครับ อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มเล็กๆลงมาหน่อย ความยาวเขาจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่ง เฉพาะใบสี่นิ้วนะครับ นี่ก็เรียกว่าทรงปลดเหมือนกัน สวยเหมือนกันนะครับ เก่าแท้งดงามเหมือนกันเลย รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ทั้งด้ามแล้วก็ฝัก กั่นเขาก็เป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ไม้เก่ามาก นี่ก็เป็นทรงปลดออกเหล็กขาวๆเหมือนเล่มเมื่อสักครู่เลยครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกเหมือนกันนะครับ เป็นตะกรุดทองเหลือง เป็นมีดขนาดปากกาเลยครับ รูปทรงเขาปากกา แต่ว่าขนาดเขาเป็นขนาดพกพานะครับ ดูจะคล้ายๆปากกาที่เราขีดเขียนกันเลยครับ ขนาดประมาณนั้นเลยนะครับ คลังแห้งแน่นสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีโยกคอน แต่จะมีตำหนินิดนึงก็ตรงที่ตูดเขาตรงนี้ที่ว่าจะมีร่องรอยนะครับ แต่ก็รอยไม่ลึกหรอกครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อพุทธคุณด้วย มีดเก่าสวยมีดแท้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ เสมาเปลวเพลิงก็สวยสดงดงามนะครับ ถ้ายิ่งรับเป็นคู่ก็จะยิ่งได้ราคาที่ถูกลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกตาต้องใจใครบ้าง อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ พยายามหาวัตถุมงคล สวยๆดีๆนะครับ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ